เช็คของให้ลูกค้านะ
รีเลย์หนึ่ง มือเบรกคลิกหนึ่ง
ครับ
กระบอกโช้คไปแล้วนะพี่อยู่ในกระสอบแล้วหูโหลดโช้คหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ดุมหน้าหลัง ตัวนี้
ครับ
แล้วก็ยางนอกดีกระโดนห้าสิบเก้าสิบหนึ่งเส้น หกสิบเก้าสิบหนึ่งเส้น
ครับ
แล้วก็ยางในสองสองห้าหนึ่งเส้น
ครับ
สองร้อยหนึ่งเส้น
ครับ
ดุมดุมดับ
อือฮึ
ดุมดับ หน้าหลังนะพี่หนึ่ง เห็นไหม
เอ้ยไอ้บวยบวย
เดี๋ยว ระวังระวังขูดระวังขูดเดี๋ยวโชว์เขาขูดไอ้อ้วน โชว์เขาทะลุแล้ว เห็นไหมเนี่ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ตรงด้วย
เออถุงรั่วแล้วถุงเขาขูด ใส่กาวกระสอบมาเนี่ยใส่ลังในถังอ่ะ อือหือ
ออกได้ไหม
เบาะด้วย
บอกเดี๋ยวติดอะไร
เนี่ย
เดี๋ยวป่ะ นั่นแหละนั่นแหละอันนู้นอันนู้นนะ
คันเขียวลุงคันเขียว
วะ เราจะใส่คันผิดอีกแล้ว
เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เอาผมแถมไปเลยครับไม่เป็นไร
ครับ
ขอบคุณครับผมแถมไปเลยครับ <laughs> ไป
ตอนนี้แล้วได้ท่อแถมไปแล้วรอบนี้ได้ท่อแถมอีกแล้วกับของแถมอีกมากมาย
<laughs> ได้ครับแม่งบ้างก็แวะมาครับมาอุดหนุนกัน ครับ